ค่ะก็มาอยู่ในช่องของแพร PerfectClipZ เช่นเคยนะคะ และก็วันนี้เนี่ยแพรจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดู skin ของน้ำหอมนั่นเองนะ skin นี้เนี่ยจะเป็น skin ระดับ A นะคะ ทุกคนที่จะมาวางขายในร้านค้า Forever หรือว่ามาวางขายในร้านค้าถาวรนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยแพรจะให้ดูรายละเอียดแบบเต็มๆกันเลยดีกว่าเนาะเพราะว่าได้มีโมเดลนะคะของน้องออกมาแล้วอาจจะ late ไปวันหนึ่งนะ แต่ก็อาจจะตามข่าวทันอยู่นะคะแพรเลยจะมาทำให้ทุกคนดูนะโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มดูโมเดล 2D กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ถ้าแพลวนะคะทำการลงรายละเอียด skin หรือว่ารีวิว skin แบบว่าละเอียดกว่าตัวละครตัวอื่นก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะแพลว main น้ำหอมนั่นเองนะโอเคไม่ต้องเรียกกันมากนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยมาทำการดู skin แบบใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะ พอเราเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยก็คือ 1 จะเป็นทรงผมที่เปลี่ยนไปนะคะ จะเป็นผมลอน แล้วก็สิ่งที่ยังเหมือนเดิมเลยก็คือสีผมค่ะ จะเป็นสีน้ำตาลนะ แล้วก็จะมีเครื่องประดับนะคะ ข้างหลังนั่นก็คือโบนั่นเองเป็นโบสีฟ้า ส่วนโดยรวมนะคะชุดเนี่ยก็จะคล้ายๆกับชุดราตรีแบบว่าเป็นเดรสสั้นๆนะคะทุกคน แล้วก็สิ่งที่สะดุดตามากๆเลยนะคะสำหรับ skin นี้ก็จะเป็นในส่วนของรองเท้าค่ะ คือเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์กันมาเยอะมากๆเลยนะคะว่ารองเท้าแดงมากคือแบบว่ามันสะดุดตาจริงๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับโมเดล 2D นะ เดี๋ยวไปดูโมเดล 3D กันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะมีออร่าอยู่ตรงจุดไหนบ้าง จะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ พอมี movement อยู่ในเกม เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ แพลก็ขอขอบคุณ JY แทนด้วยนะคะ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยเนาะ ขอบคุณที่มาบอกช่องทางดีๆนะคะ ในการตามข่าวของ Aiden ให้เร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยแพลตามใน Aiden Community นะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูโมเดลพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ แล้วก็ movement การอยู่ในเกมนะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตานะคะ เมื่ออยู่ในห้องแต่งตัวหรือว่าห้องแต่งชุด skin นะ จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แพลเนี่ยเห็นออร่าอยู่ประมาณ3จุดนะ ก็จะมีผีเสื้อนะคะ ลอยตามรอบๆตัวไปสักประมาณ2ตัวนะคะ แล้วก็ตรงกลางหน้าอกก็มีออร่าเหมือนกันค่ะ แล้วก็โบบนผมด้วยก็มีออร่านะคะ สรุปคือมีออร่า3จุดค่ะ ก็แอบปังนิดนึงนะ แต่ว่าแพลนะคะเป็นคนที่ชอบออร่าเยอะๆเนาะ แต่เห็น skin นี้เนี่ยออร่านิดเดียวนะคะ ก็ปังเหมือนกันนะทุกคน และนี่นะคะก็จะเป็น movement ที่น้องนะคะมาอยู่ในเกมนะ ก็ใครที่ชอบบ้างคะ คือใครชอบเนี่ยก็ต้องตำแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น skin ที่เอามาวางขาย forever หรือว่าวางขายถาวรนะคะ เก็บเกลือม่วงไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ หรือว่าจะรีบซื้อเพื่อที่จะเอามาอวดเพื่อนก็ได้เช่นกันนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพลด้วยนะคะโยมาพีเซลไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย